ตื่นเต้นแทน วิกกี้ เมียเวียร์ เริ่มซ้อมเลี้ยงลูก เม้าท์ว่าคุณพ่อขี้เห่อ ฟังแล้วยิ้ม ใกล้จะได้เห็นเบบี๋ทายาทพระเอกเบอร์หนึ่งวิกหมอชิต หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ กันเต็มทีแล้ว ล่าสุดสาววิกกี้ พีมนต์ญา คุณภรรยาสุดที่รัก ตอนนี้ก็เริ่มหัดเลี้ยง หัดอุ้มลูกไว้แล้ว แถมยังเม้าท์มอยความขี้เห่อของคุณสามีว่าคุณพ่อให้ฟังกันด้วย น่ารักน่าเอ็นดูที่สุด โดยสาววิกกี้โพสต์ภาพที่ไปช้อปปิ้งซื้อของเด็กกัน และแคปชั่นเล่าว่า เมื่อคุณป๊าและคุณมี๊ต่างคนต่างทำงานกันทั้งคู่ การได้ไปช้อปปิ้งเตรียมของให้ลูกคนแรกของเราจึงต้องหาสถานที่ที่เราสามารถไปครั้งหนึ่งได้ของครบจบในทีเดียว และมี๊ได้มาเจอ Baby Gallery ซึ่งมีถึงแปดสาขาเลยสะดวกสบายมากเลยค่ะ ช่วงนี้มี๊ยังพอมีแรงอยู่ จึงอยากเตรียมของใช้ที่จำเป็นให้เบบี๋น้อย วันนี้มี๊มาช็อปของให้เบบี๋กับคุณป๊าที่ Baby Gallery สาขาปิ่นเกล้า ราชพฤกษ์ ได้ของเยอะมาก เยอะมากๆ ค่ะ และคุณป๊านั้นตื่นเต้นสุดๆ เดินเล่นทั่วร้านประหนึ่งที่นี่คือร้านขายของเล่นของคุณเขาเลยก็ว่าได้ ของใช้ลูกมีให้ช็อปเยอะมาก ที่นี่เขามีของครบ และที่เซอร์ไพรส์และประทับใจอีกหนึ่งเรื่องคือสินค้าหลายอย่างในร้าน ได้คิดและสร้างสรรค์เพื่อตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ยุคนี้ที่มาพร้อมนวัตกรรมและดีไซน์ที่ทำให้การเลี้ยงลูกง่ายขึ้น ดีต่อทั้งเบบี๋และทั้งครอบครัว พนักงานที่นี่ เอ็กซ์เพิร์ท แนะนำข้อมูลดีมากๆ และบริการดีสุดๆไปเลยค่ะ ปลอแอบได้เจอพี่หมุยเจ้าของ Baby Gift ด้วยน่ารักมากค่ะ ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม